Dr.BEE น้ำผึ้งชันโรงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีด้วยงานวิจัยทั้งในและนอกประเทศ ประสบการณ์มากกว่า สิบเก้า ปี มีฟาร์มตรวจสอบได้
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร Isma-ae Chelong ผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้งชันโรงภายใต้แบรนด์ Dr.BEE ครับสำหรับจุดเริ่มต้นของ Dr.BEE นะครับที่นี่ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ก่อเกิดเรื่องของงานวิจัยนะครับเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับเราก็มี การทำศูนย์เรียนรู้ชันโรงนะครับที่นี่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับ ผึ้งชันโรงนะครับเรื่องของสายพันธุ์ต่างๆนะครับความหลากหลายต่างๆแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นระบบนิเวศต่างๆนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับพืชอาหารซึ่งจะพบว่าที่นี่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเรื่องของการทำเกษตรต่างๆแล้วก็เรื่องของการเน้นหนักเรื่องการใช้เรื่องของสารเคมีที่ ไม่ค่อยมีการใช้ที่นี่นะครับทำให้ผึ้งชันโรงก็มีอยู่จำนวนมากมายที่นี่นะครับ ศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับก็จะมี สายพันธุ์ของผึ้งชันโรงประมาณ สิบเอ็ด สายพันธุ์ที่เรารวบรวมไว้นะครับก็ งานวิจัยที่อยู่ในส่วนที่เป็นของ Dr.BEE ก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามสิบ ฉบับนะครับที่ถูกตีพิมพ์เรื่องของสายพันธุ์นะครับเรื่องของพืชอาหารต่างๆก็จะมีการตีพิมพ์ทั้งระดับชาติและก็นานาชาตินะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เปิดให้บริการวิชาการทั้ง ส่วนที่เป็นบุคลากรภายในประเทศแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นคณะวิจัยจากต่างประเทศอย่างเช่นประเทศมาเลเซียนะครับประเทศอินเดียก็ได้มาเยี่ยมชม ศูนย์เรียนรู้ของเราภายใต้ Dr.BEE นะครับซึ่ง Dr.BEE ก็ชี้ชัดให้เห็นถึงความมาตรฐาน โดยใช้เรื่องของงานวิจัยเป็นตัวนำแล้วก็พัฒนาเรื่องของชุมชนแล้วก็สุดท้ายเราจะสร้างส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ได้รับการการันตีจากงานวิจัยภายใต้แบรนด์ Dr.BEE นะครับ สำหรับหลักคิดของ Dr.BEE นะครับเราดำเนินการโดยใช้ฐานงานวิจัยที่เราได้ศึกษามา ประมาณ สิบเก้า ปีนะครับโดยใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับมา บริหารจัดการของพื้นที่นะครับจะพบว่าการบริหารจัดการของพื้นที่ที่ทำให้ สินค้าหรือน้ำผึ้งมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยต่อลูกค้านะครับ ก็จะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของ climate เรื่องของสภาพอากาศของพื้นที่นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นการบริหารจัดการเรื่องของพืชอาหารต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เราต้องมีการวิเคราะห์ว่าพืชอาหารเด่นๆของชันโรงตรงพื้นที่นี้นะครับมีชนิดไหนบ้างซึ่งตรงนี้เองเราก็จะพบว่า มีพืชอาหารที่เป็น multifloral ซึ่งจะทำให้คุณค่าทางอาหารเนี่ยมีหลากหลายแล้วก็มีคุณค่าคุณภาพสูงนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราต้อง ตระหนักเรื่องของการ จัดการพื้นที่ของ สิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานเรื่องของ จี เอ พี ซึ่ง จะบ่งชี้ถึงถึงความปลอดภัยของสินค้าของของเรานะครับภายใต้นามของ Dr.BEE นะครับ จากงานวิจัยตรงนี้เราก็ได้มีการเก็บเรื่องของผลผลิตน้ำผึ้งนะครับไปตรวจวิเคราะห์จะพบว่าน้ำผึ้งที่นี่มีความโดดเด่นแล้วก็ต่างจากที่อื่นนะครับที่อื่นจะไม่มีส่วนที่เป็น สารที่เป็นองค์ประกอบก็คือไฮดรอกซีเมทิลเฟอร์ฟิรอลสิ่งนี้ที่จะทำให้น้ำผึ้งของเรามีความโดดเด่นก็คือจะไปช่วยย่อยสลายส่วนที่เป็น น้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับส่วนที่สองก็จะเป็นสารที่มีชื่อว่าชีฮาลูโลสส่วนนี้ก็จะมีหน้าที่ในการทำให้หลอดเลือดของเรามีการขยายเพิ่มเติมมากขึ้นทำให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยนะครับมี ค่าที่ดีแล้วก็ทำให้ร่างกายมันโฟลว์ได้ในระยะที่มันเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับ น้ำผึ้งที่อยู่ภายใต้ Dr.BEE ก็จะมีการ จัดการบริหารจัดการเรื่องของการผลิตเรื่องของการ แปรรูปแล้วก็มีเรื่องของมาตรฐานด้านการผลิตเข้ามาจับนะครับก็ ลูกค้าก็มีความมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่อยู่ภายใต้ Dr.BEE ก็มีความปลอดภัยต่อลูกค้าแล้วก็มีคุณภาพสูงสุดนะครับ ครับสำหรับคุณสมบัติของน้ำผึ้งตรา Dr.BEE นะครับมีสี่คุณสมบัติหลักๆก็หนึ่งก็คือ antioxidant นะครับสองก็คือ antibacteria ครับสาม anti fungus แล้วก็สี่ก็คือ anti inflammatory ก็คือป้องกันการเกิดการอักเสบต่างๆนะครับซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ดูเรื่องของน้ำผึ้งชันโรงแล้วนะครับมีสารสำคัญอยู่ข้างในนะครับที่เราวิเคราะห์น้ำผึ้งตรา Dr.BEE ก็จะมีส่วนที่เป็น ดี เอช เอ นะครับส่วนที่เป็น เอ็ม จี โอ นะครับส่วนที่เป็น phenolic compound นะครับส่วนที่เป็นฟลาโวนอยด์นะครับแล้วก็ leptosperin ซึ่งสารเหล่านี้นะครับก็จะมีส่วนสำคัญแล้วก็บ่งชี้ถึงสรรพคุณเรื่องของการเกิดภูมิแพ้ต่างๆเรื่องของการป้องกันการอักเสบทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับเรื่องของการป้องกันการเกิด ข้อเข่าอักเสบนะครับซึ่งตรงนี้มีกลุ่มเป้าหมายที่เรา สามารถที่จะบ่งชี้หรือใช้ส่วนที่เป็นน้ำผึ้งชันโรงตรา Dr.BEE ของเรานะครับ สำหรับ น้ำผึ้งตรา Dr.BEE นะครับเราก็มีกลุ่มลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำนะครับแล้วก็เราก็ได้มีการสอบถามว่าเขารับประทานแล้วเป็นยังไงบ้างก็ปรากฏว่ามีกลุ่มลูกค้าที่สะท้อนข้อมูลให้เราเห็นว่าสามารถที่จะช่วยในเรื่องของโควิดได้นะครับบางคนก็บริโภคเพื่อป้องกันแล้วก็รักษาคนที่เป็นโควิดนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มลูกค้าก็ช่วยในการเรื่องของการทำให้หลับนอนได้ดีขึ้นนะครับมีการผ่อนคลายมีการปรับเรื่องของฮอร์โมนนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแก้การอักเสบของแผลนะครับกินแล้วแผลสามารถที่จะสมานแผลได้เร็วขึ้นนะครับการแก้ไขเรื่องของการอักเสบของเข่าข้อต่างๆก็มีกลุ่มลูกค้าที่สะท้อนให้เห็นว่ามันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้จริงครับเรื่องของการเกิดภูมิแพ้อันนี้ก็ช่วยได้จริงๆว่ามันสามารถที่จะรับประทานเข้าไปแล้วนะครับทำให้ภูมิดีขึ้นเรื่องของการต้านเรื่องของเซลล์มะเร็งก็มีกลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า กินน้ำผึ้งชันโรงตรา Dr.BEE แล้วสามารถที่จะทำให้อาการมันดีขึ้นอีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อผู้บริโภครับประทานเข้าไปแล้วก็จะเรื่องเรื่องของปรับสมดุลภายในระบบทางเดินอาหารของเรานะครับแล้วก็เรื่องของการทำให้เซลล์มันสามารถที่จะเจริญได้เร็วขึ้นทำให้ร่างกายเกิดการเฟรชได้ดีขึ้นนะครับ ร่างกายเกิดการกระปรี้กระเป๋าได้ได้ดีขึ้นนะครับทำให้สามารถที่จะทำงานต่อได้ สำหรับ Dr.BEE นะครับมีการให้ test kit ในการตรวจสอบว่าเป็นน้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งปลอมนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับเราจะมีการ ดูดน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับจากรังเลยนะครับ นะครับเรามาใส่หลอดแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมีส่วนที่เป็นสารละลายนะครับแนบไปพร้อมกับผลิตภัณฑ์เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นน้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งปลอมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่เราเก็บน้ำผึ้งจากฟาร์ม Dr.BEE นะครับน้ำผึ้งชันโรงตรา Dr.BEE ก็จะมีการวิเคราะห์ผ่านห้องแลบก็จะมีการวิเคราะห์ส่วนที่เป็นเกสรหรือเรนูหรือที่เราเรียกว่า palynology ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็ส่วนที่เป็นการพิสูจน์ได้ว่าเป็นน้ำผึ้งแท้หรือไม่นะครับน้ำผึ้งตรา Dr.BEE ก็จะมีการวิเคราะห์ในห้องแลบนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่ามันมีการปลอมปนของน้ำผึ้งหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราดูนะครับ หลังจากที่เราดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ เราก็จะเห็นว่าน้ำผึ้งชันโรงตรา Dr.BEE ก็จะมี ส่วนที่เป็นเกสรนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำผึ้งก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ รับประกันได้เลยว่าน้ำผึ้งชันโรงตรา Dr.BEE เป็นน้ำผึ้งชันโรงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์